โลกกำลังเพิ่มการใช้พลังงานหมุนเวียนมากกว่าที่เคยแต่การปล่อยก๊าซยังคงเพิ่มขึ้น ในปี 2025 พลังงานหมุนเวียนคิดเป็นเกือบ1ใน3ของการผลิตไฟฟ้าทั่วโลกแต่เชื้อเพลิงฟอสซิลยังคงเติบโตเรายังห่างไกลจากคำมั่นสัญญาของ COP28 ที่จะเพิ่มกำลังการผลิตพลังงานหมุนเวียนเป็น 3 เท่าภายในปี 2030 ยิ่งกว่านั้นการเปลี่ยนผ่านนี้ไม่เสมอภาคอย่างยิ่งการลงทุนพลังงานหมุนเวียนส่วนใหญ่ไปยังจีนสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรป ทวีปแอฟริกามีเพียง 1.6% ของกำลังการผลิตพลังงานหมุนเวียนโลกและยังมีผู้คนนับล้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้และเข้าถึงการทำอาหารสะอาดไม่ได้ ในขณะเดียวกันชุมชน โดยเฉพาะชนพื้นเมืองและผู้หญิงกำลังถูกย้ายถูกเพิกเฉยหรือได้รับอันตรายจากเหมืองและโครงการขนาดใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยผลกำไรของบริษัทมากกว่าผลประโยชน์สาธารณะ COP30 เป็น COP แรกหลังคำตัดสินประวัติศาสตร์ของ ICJ ที่ยืนยันว่าการดำเนินการด้านสภาพอากาศคือข้อผูกพันทางกฎหมายที่มีหลักฐานในสิทธิมนุษยชน COP นี้ต้องแสดงให้เห็นว่าประเทศต่างๆกำลังฟัง Climate Action Network เรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนผ่านพลังงานหมุนเวียนที่เป็นธรรมและยุติธรรมด้วยการสนับสนุนทางการเงินสาธารณะการถ่ายทอดเทคโนโลยีการมีส่วนร่วมของชุมชนและการเป็นเจ้าของ เพราะโลกไม่ได้ต้องการเพียงพลังงานหมุนเวียนเพิ่มขึ้นแต่เราต้องการพลังงานหมุนเวียนที่เป็นธรรมยุติธรรมและเป็นประโยชน์ต่อทุกคน